วันนี้เรามาจะรีวิวรถทั้งสองคันนะคะ กระบะตู้ทึบทั้งตู้ทึบนะคะ ไม่มีห้องเย็นแล้วก็ตู้ทึบที่มีห้องเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจะรีวิวรถทั้งสองคันนะคะ กระบะตู้ทึบทั้งตู้ทึบนะคะ ไม่มีห้องเย็นแล้วก็ตู้ทึบที่มีห้องเย็นนะคะ รายละเอียดทั้งสองคันเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะสำหรับวัยรุ่นที่กำลังหารถกระบะวิ่งร่วมนะคะ
Okay.
รายละเอียดตอนนี้คือรถคันนี้พร้อมใช้เลย จะเป็นรายตัวรถรายละเอียดที่ Isuzu D-Max ปี สิบเจ็ด นะคะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เป็นตัวประหยัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้แต่งพร้อมเลยอุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ ตู้ทึบดอกยางเต็มๆเลยล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ตัวนี้เขาแต่งอุปกรณ์มาครบแล้ว ตัวรถนะคะจะเป็นตู้ทึบหลังคาสูงนะคะ ตัวนี้เข้าห้างได้นะคะ เข้าห้างไม่ติดไม่ติดหลังคาแล้วก็แหนบนะคะ แหนบตัวรถแล้วก็หน้า สิบแปด นี่คือจดถูกต้องทุกอย่างตามวิศวกรกำหนดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูท้ายกัน ใครจะหารถวิ่งร่วมวิ่งเคอรี่นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ครบเลย เป็นตู้ทึบใส่ของได้นะคะ หลังคงหลังคาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ บันไดขึ้นลงสบายเลยนะคะ รถเจ้าของคันนี้นะคะ ซื้อป้ายแดงมานะคะ แล้วก็เข้าศูนย์ตรงตามระยะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ เขาดูแลเข้าศูนย์ตลอดตามระยะเลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องพันเก้าเบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย ถึงรถจะ นี้ต้องแจ้งก่อน ไมล์จะเยอะ แต่รถเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ เสียงเครื่องหรือตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเพิ่มเติมก่อน ตัวนี้เครื่องพันเก้าเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรง โอ้ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ห้องเครื่องนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะคะ นี่ตะคงตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ หน้าเดิมหน้าสวยแล้วก็ เพจครบนะคะ ฝากระโปรงก็ยังไม่มีแกะเลยสติกเกอร์ครบนะคะ ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ท่านใดที่หารถวิ่งร่วมนะคะ วิ่งร่วมกับบริษัทวิ่งเคอรี่นะคะ วิ่ง Shopee หรือวิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับรถวิ่งวิ่งร่วม อันนี้แนะนำให้ใช้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะตก rate ผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำอีกคันหนึ่งให้ใช้ อันนี้เป็นกระบะ D-Max อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นตู้เย็นนะคะ เป็น D-Max Isuzu ปี สิบห้า เครื่อง สองจุดห้า อันนี้จะได้ตู้เย็นตัวยางนะคะ ยางดอกเต็มๆเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็น แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตู้เย็นตัวเนี้ย เออมันจะมีคอมแอร์เหมือนกันสองลูกนะคะ ตัวข้างหน้าลูกหนึ่งแล้วตัวข้างหลังลูกหนึ่งนะคะ ภายในนะคะ ภายในตัวรถสะอาดนะคะ รถเข้าศูนย์ตรงตามระยะเหมือนกัน เพราะรถบริษัทนี้เขาเขาดูแลค่อนข้างจะดีนะคะ เดี๋ยวดูเราดูเลขไมล์กัน ตอนนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น สองจุดห้า นะคะ อ่ะ ตู้แอร์ทำงานแล้วนะคะ มีอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิปรับติดลบ มีอุณหภูมิตัดปรับติดลบด้วย เดี๋ยวเราดูกัน อันนี้ลบถึงได้ สิบสี่ องศาเลยนะคะ ติดลบใส่ของใส่ตู้เย็นใส่ฟิต นะคะ เดินทางไกลแล้วก็ตัวตัวตู้เย็นเนี่ยเขาก็ทำมาพร้อมแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน อันนี้เข้าห้างได้นะคะ เข้าห้างได้ปกติเลย ไม่ได้ติดอะไรนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ตัวนี้ตู้เย็นตู้เย็นนี่ทำแบบทำมาดีเลยจากเจ้าของเดิมนะคะ บันไดขึ้นลงมีให้นะคะ ตัวนี้ ตัวความสูงนะคะ ความสูงของตัวกระบะตู้ทึบนะคะ จะไม่สูงเกิน สองร้อยสิบ นะคะ ก็คือสามารถเข้าในห้างได้นะคะ รายละเอียดก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึง ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะคะฝากระโปรงมีแกะทำสีปกติแต่ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถหน้าเนอร์สวยเลยนะคะ ตัวนี้จะมีคอมแอร์ให้กันสองลูกนะคะ ตัวนี้ลูกหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตัวข้างหลัง ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นนะคะ Isuzu D-Max ปี สิบห้า นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ราคาตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ตอนนี้รับประกันเลยรถสวยเจ้าของคนเดียวด้วยนะคะ สนใจติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ